สวัสดีครับ อยู่กับ Gaming Cafe Simulator ใน part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> น่าจะ สิบเอ็ด นะครับ คิดว่านะ โอเค วันนี้เราก็มาทำให้ร้านของเรารุ่งเรือง แล้วก็เข้าสู่ช่วง End Game กันเถอะ <laughs> ผมไม่รู้นะว่าจะทำยังไงให้ร้านแบบ อ่า ไปไวกว่านี้นะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่มพวกคอนโซลแล้วนะฮะ อ้อ แล้วก็ผมว่านะ น่าจะต้องเพิ่มห้องเป็น เป็นห้อง private ครับ อืม ทำไมผมจึงบอกว่าเข้าสู่ช่วง end game ครับ เพราะว่านี่ไง ดูจาก skill นะฮะ เอ่อ ดูจากตาราง skill อ่ะ มันมาสามอันครบแล้วอ่ะ เนี่ย เหลือเลยแค่นิดเดียวครับ เหลือแค่นิดเดียวจะ end game นะครับ นิดเดียวเอง อ่า ห้อง private ใช้แสนหกนะครับ เป็นห้องสตรีมมิ่งด้วยเหรอ เออ แล้วก็อุปกรณ์สตรีมมิ่งผมไม่รู้นะ ว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้หูฟังมาละ ผมสั่งใน part ที่แล้วนะ หูฟัง ไม่ใช่สั่งใน part ที่แล้ว สั่งหลังจบ part ที่แล้ว เออ ต้องพูดอย่างนี้ อันนี้จะพังไหม ไม่พังเนาะ อ่า เอาไปก่อน มีอีกสามเครื่อง โอเค ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ที่เรายังค้างค้างอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้องคอมหรือห้องอื่นๆนะฮะ อ่า ปิดไฟก่อน มันมืด มันมืด สงสาร เล่นมืดๆไม่ดีต่อสายตานะฮะ โอเค นี่ไง แสนหกใช่ไหม ได้ แสนหก ชิวๆ อ่า อันนี้คีย์บอร์ดพังนะฮะ น่าจะเล่นเกมเยอะไปหน่อยนะ โอ้โห ไอ้นี่เครื่อง เวลา repair นะครับ repair เครื่องแพงสุดแล้วนะครับ อืม ไอ้พวกนี้ยังได้อยู่ วันนี้ผมอยากจะซื้อคอมเพิ่มอีกอะ แต่ว่า ไม่รู้ดิ เป้าหมายก็คืออยากจะเปิดห้อง private ก่อนนะครับ เปิดห้อง private ก่อนดีกว่า ใช่ เปิดห้อง private ก่อนดีกว่า แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันขัดหูขัดตามากเลยอะ ไอ้ตรงเนี้ย อืม ซื้อมาเพิ่มสักเครื่องหนึ่ง สามหมื่นเอง ช่างมัน ชิวๆครับ ชิวๆ พี ซี Accessory ก็หมดแล้วนะฮะ นี่ เจ็ดหมื่นห้า จุกจุก ห้องอาหาร ห้องอาหารยังก่อนนะ แล้วก็มันบอกว่า ไอเนี่ย ไอ achievement นะครับ มันบอกว่าให้อัพพวก store อะไร เลเวลสองด้วยนะครับ private gaming นี่ก็ต้องอัพ อ่ะ ตกลงแล้ว ผมจะปลดล็อก private gaming นะฮะ ก่อนเลย มาดูกันในส่วนของ private gaming นะ ผมไม่แน่ใจว่าซื้ออะไรบ้างนะครับ ที่แน่ๆ น่าจะต้องซื้อโต๊ะ ซื้ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ย Stream Table นะฮะ private gaming ใช่ไหม เออ เนี่ย private gaming แล้วก็มีห้อง diving sim ด้วยนะ ห้อง diving sim นี่มัน มันต้องปลดล็อกอีกเหรอ ผมว่าเกมมันอัปเดตอะตอนแรกอะมันมีแค่สี่นะเว้ย เนี่ย ตอนแรกมันมีแค่นี้นะฮะ เออ แต่อยู่ๆมี diving sim ขึ้นมานี่ไง เนี่ย อยู่ๆมี diving sim ขึ้นมาครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันมาใหม่หรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ เนี่ย สี่แสนเลยเหรอ อืม ผมว่าน่าจะต้องมีฟาร์มนอกรอบกันบ้างแล้วล่ะ <laughs> จริงนะ คือถ้าไม่ฟาร์มนอกรอบนะฮะ มัน มันจะช้ามากๆเลยครับ ผมน่าจะต้อง ต้องมาฟาร์มเองนอกรอบนะครับ มาฟาร์มเงินนะ จริงๆ คุณรู้ไหมครับว่า Driving Sim เนี่ยเป็นอะไรที่ผม love มากที่สุดใน ในการเล่นเกม พี ซี เลยครับ ผมชอบ ชอบเล่นจอยพวงมาลัยมากๆนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ ไม่ได้แบบเล่นแบบแข่งรถซิ่งอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมเล่นแบบขับชิวๆนะฮะ กินลมชมวิว <laughs> อาจจะแปลกๆกับท่านอื่นนะครับ ที่แบบซื้อมาเพื่อแบบการแข่งรถในสนามอะไรอย่างเนี้ย แต่ผมไม่ครับ ผมไม่ ผมชอบขับชิวๆมากกว่านะฮะ แต่ผมเชื่อว่าต้องมีคนเป็นแบบผมแน่ๆ <laughs> เชื่อว่านะ เชื่อว่าเฉยๆ อ่า เป็นไง การจัดระเบียบตรงนี้มัน มันดูดีอะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมสั่งอะไรมาเพิ่มหรือยังเนี่ย ยังไม่สั่งอะไรมาเพิ่มใช่ไหม งั้นปลดล็อกเลยครับ เป็น เป็นอะไรนะ private gaming ครับ ปลดล็อก private gaming ซึ่งการปลดล็อก private gaming นี่ไง เราจะมีลิฟต์มาหนึ่งตัว มันมันลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์ดิ มันเป็นห้องเหรอ เอ้ยเป็นห้องนี่ไม่ใช่ลิฟต์ผมดูเป็นลิฟต์นะฮะ อ่ะลองลองดูนะฮะ ลองดูผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ ซี พี ยู e-sport อ่าก็ต้องใช้นะฮะ มอนิเตอร์ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะฮะ คีย์บอร์ดก็ต้องใช้ เมาส์แพด เก้าอี้ headset streaming accessory นี่ต้องใช้ทั้งหมดเลยปะเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าต้องซื้ออะไรบ้างอ่ะ ผมไม่ชัวร์นะครับ แสนหกเลยเหรอ คือผมไม่รู้ว่าผมซื้อมาก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอุปกรณ์ไหนเหลือเดี๋ยวผมจะไป ไปซื้อมาซื้ออุปกรณ์ชุดนั้นมาเพิ่มนะฮะ เพื่อจะเอาไปใส่ในห้องคอมนะฮะ อย่างเช่นเนี่ย สมมติเป็น พี ซี อะไรอย่างเนี้ย มันเหลือนะ ผมก็ซื้อเมาส์คีย์บอร์ดอะไรไปเพิ่มนะฮะ จนมาเล่นได้นะ อ่ะ ซื้อได้แล้ว ไวปะ เงินเด้งไวจัด เราก็รอของมาครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป ไปช่วยเขาขนของดีกว่า save ก่อน เกมนี้ถ้าไม่กด save มันไม่ save ให้นะ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ไม่กระตุกนะครับ เดินแล้วไม่กระตุกนะ อ๋อเออใช่แล้วก็ อันนี้น่าจะมาแล้วนะแป๊บนึง ตู้เกมตู้เกม นี่ตู้เกม ตู้เกมมาแล้ว ผมไม่รู้นะว่าตู้เกมเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เราได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวางๆไปเถอะ เขาเรียกว่าเพิ่มความสวยงามนะฮะ ให้ร้าน ให้ให้ร้านมันดูมีอะไรขึ้นมาสักหน่อย แล้วก็ เออใช่ ที่ผมบอกจำได้ไหมว่าผมจะเลื่อนชั้นนะฮะ เลื่อนชั้น ชั้นซีดีกับชั้นมังงะครับ เออ เดี๋ยวผมจะจะเริ่มแล้วนะ ผมจะเริ่มแล้ว แต่ตอนนี้ เรามาดูอุปกรณ์ gaming ก่อนครับ มันปลดล็อกห้องไหนวะ ห้องนี้ โอ้โห ลืมซื้อไฟอีกแล้วครับท่าน ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องซื้อไฟเองตลอด มันไม่แถมมาเลยไง แถมมาดวงเดียว ไม่เป็นไร ให้มันเล่นแบบมืดๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาติดทีหลัง เอ่อ ฮะ วางตู้เป็นบล็อกบล็อก ก็นี่ไง ก็วางนี่ไง วางตู้เป็นบล็อกบล็อกอ้ายอย่าบังดิ อ่ะ แล้ว อ๋อ ฮะ ไม่ ไม่ใช้สองตัววะ อ๋อ ใช้ตัวเดียว แต่ว่าต้องกดสองรอบ ฉากเขียว เก้าอี้ ใช้จอสองจอ ขอบคุณ ใช้จอสองจอนะครับ เจริญมาก สรุปขาดจอหนึ่งจอนะครับ อ่า ได้ จะได้รู้ไง <laughs> จะได้รู้นะฮะ ว่ามันขาดอะไรบ้าง ยังไงนะฮะ สรุปทุกอย่างเอาหมดเลยนะครับ เอาทุกอย่างเลยแถมจอ เอาเป็นสองจอด้วยซ้ำนะฮะ อ่า เดี๋ยวซื้ออีกสามจอ คีย์บอร์ด เมาส์ อ่า เก้าอี้ headset คอนโซลไม่ต้อง ไม่ใช่ streaming accessory อันนี้ซื้อทั้งหมดนะฮะ อืม แล้วก็คอม เฟอร์นิเจอร์ อันนี้หนึ่งอัน อันนี้เพิ่มอีกหนึ่งอัน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องเป็น streaming table ซื้อผิด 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 อันนี้ไม่เอา อ่า ขอดูแป๊บนึงนะว่าห้อง private มันจะแพงหรือเปล่า สี่พันสี่ ได้อยู่ ได้อยู่ อ้อ ผมลืมไฟว่ะ ไฟสี่ดวงนะครับ อ่า ผมว่านะ ทีนี้ตัง ตังเราจะไหลเป็นน้ำนะครับ อ๋อ ตังไหลเป็นน้ำยังไงเนี่ย มังงะหมดเนี่ย ซี เกมซีดีก็หมดเนี่ย โอ้โห ไม่นะ เอ้ย ชีวิตช่างทรมาน อ้าว แล้ววันนี้ก็ติดลบอีก โอ้ พระเจ้าช่วย โอ้ คอมก็พังอีก อ้าว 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 ไหนๆก็ อืม ไม่มีตังค์ละ จะล้มละลายมาเนี่ย เดี๋ยวจะ save save ที่สอง save save อันที่สอง <laughs> จะล้มละลายปะเนี่ย ถามจริง โอ้ย หัวจะปวด เดี๋ยวรอรถมาส่งของก่อนนะครับ ค่อยนอน เดี๋ยวเจอกันรุ่งเช้าวันใหม่เลยแล้วกันนะฮะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ติดลบหนักมากนะฮะ ติดลบสามหมื่นสี่หมื่นนะ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ธุรกิจของเรามัน มันยังซบเซาอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอผมรุ่งเรืองกว่านี้สักนิดหนึ่งเดี๋ยว ตรงนี้น่าจะตั้งได้อีกสักเครื่องปะเนี่ย เนี่ยแถวเนี่ย แนวยาวเนี่ย น่าจะได้อีกสักเครื่องนะฮะ แล้วก็ผมซื้ออันนี้มาเพิ่มใช่ไหม นี่ แต่ว่าใส่จอก่อน อ่า เล่นได้หนึ่งเครื่องแล้วนะครับ เออ ต่อไป อ๋อ เดี๋ยวนะ มันให้เลือกซ้ายขวาว่ะ อ๋อ ที่มันขึ้นโต๊ะสองด้าน เพราะมัน มันให้เลือกซ้ายขวา ซ้ายขวา ครับ <laughs> ลิ้น ลิ้น ลิ้นพันกัน อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ ขาดอะไรอีกวะเนี่ย ไม่ก็ซื้อมาแล้ว ห้อง private นี่เป็นห้องสตรีมมิ่งเนาะ เรียบร้อยครับ สองเครื่อง ออกไฟ ผมซื้อไฟมาแล้วด้วยนะฮะ ไฟติดข้างในได้ปะ อ๋อ ไฟติดข้างในได้ ผมไม่รู้ ถ้า โอ้ เดี๋ยวทำไมมืดจังเลยอ่ะ เนี่ย สว่าง สว่าง คือถ้ารู้นะฮะ ผมจะเอามาเอามาติดตรงนี้ประมาณ สามดวง สองดวง สามดวงแหละ เออ เอาติดเท่าที่มีคนใช้บริการก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ยังไม่มีคนใช้บริการก็ไม่ต้องติดนะฮะ ส่วนอันนี้ เอ่อ อ่ะ เอาเข้ากระเป๋า แล้วก็ขาย ขายไปเลย ไหน ไฟ ไฟ ขายไปเลย ขายไปเลย โอเค ตอนนี้ตังค์ที่ติดลบเราเอามาได้แล้วนะครับ แล้วก็แถมเพิ่มมาอีก สามหมื่น ด้วยนะฮะ ผมอยากเห็น อ่า หน้า หน้าสตรีมเมอร์คนแรกจังเลยอ่ะ นี่ผมยังไม่เห็นเลยนะ หน้าสตรีมเมอร์คนแรกนะฮะ หรือราคามันแพงเขาเลยไม่มาเหรอ ไม่ขึ้นวะ ไหนวะ สตรีมเมอร์คนแรก เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่ใช่ อันนี้เกมคอนโซล ช่างมัน ช่างมัน เนี่ยเครื่อง เครื่องยังว่างอยู่เลยนะ ตอนนี้เราปลดสามห้องแล้วนะครับ ที่เป็นห้องเกมนะฮะ อ่ะ เรามาซื้อเกมซีดีนก่อน ตอนกดอ่ะมันนะครับ ตอนจ่ายตังค์ไม่มันเท่าไหร่นะฮะ แสนเก้าเกือบสองแสนแน่ รอครับ รอไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียวนะฮะ อืม ห้องคอม ห้องคอมผมว่า มัน มันเยอะกว่าคนหรือเปล่าวะ เนี่ยตอนนี้คนก็ไม่ได้เล่นเต็มขนาดนั้นปะ หรือว่าเต็มวะ ไม่ชัวร์ ห้องคอม ไหนดูซิ คอมมี มีอะไรจะพังบ้างเปล่า มันว่างประมาณสี่เครื่องนะครับ คอมว่างประมาณสี่เครื่อง ส่วนอันนี้ว่างอีกสองเครื่อง อันนี้ อันนี้ว่างทั้งสองเครื่องเลย ไม่มีใครมาเลยว่ะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราสั่งอันนี้ได้ละ แสนเก้าห้าร้อย โอเค เหลือร้อยเก้าสิบสามเหรียญ ไม่ใช่เหรียญดิ เป็นเยนนะฮะ ภารกิจต่อไปนะฮะ ก็คือการซื้อของตรงนี้นะฮะ เป็น สามชั้น สามชั้น อันนี้อีกสามชั้นนะฮะ สี่หมื่นแปด เอามาเลย เอามาก่อน เอามาก่อน ค่อยว่ากันนะ เอามาก่อนครับ เดี๋ยวผมรอให้ของขายหมดนะฮะ เขาบังอ่ะ เล็งยาก เออ ไกลไปปะ น่า น่าจะไกลไป เอาใกล้ๆหน่อย เอาตั้งแต่ตรงนี้เลย ผมลองดูแป๊บนึงนะ ว่า ว่า ว่าจัดยังไงดีนะครับ อ้าว เดี๋ยวนะ แล้วผมเอา เอาชั้นสี สีฟ้ามา ผมนึกว่าอัน อันแรกของผมเป็นสีฟ้าดิ ไม่ใช่ว่ะ อันแรกเป็นสีเขียวว่ะ ประมาณนี้นะ ไม่ ไม่โออ่ะ คือผมขอลองจัดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ ไม่รู้ว่าจัดยังไงดีอ่ะ เนี่ย พี่จะเดินมาชั้นเปล่าทำไมครับพี่ เออ เบี้ยวเบี้ยวบ้างช่างมัน เออ นี่แหละตรง ไอ้ชั้นมังงะด้วย อย่าบังสิ อ่ะ ชั้นมังงะครับ อีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง ขนาดมันไม่เท่ากันอ่ะ มัน มันก็เลยจัดให้สวยลำบากนะ ประมาณนี้แล้วกันครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ขวางเลยครับ ขวาง เป็นไง ดูได้ไหม ตรงนี้ก็ขวางเหมือนกันครับ ผมไม่รู้นะว่าลูกค้าจะเดินได้หรือเปล่า ไม่ดีกว่า ขวางด้านนี้อย่างเดียว เออ แล้วก็ชั้นสีเขียว ไม่เอาได้ป่ะ ผมมีชั้นอีกชั้นหนึ่งอ่ะ นี่ แต่พันนี้ยัง ยังไม่ได้ขายมังงะกับซีดีนะฮะ ช่างมัน โอเค ได้แหละ ส่วนอันนี้เก็บเข้าเป๋าแล้วขายครับ ขายเลย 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 เซลไป ส่วนตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวเอาไงดี เดี๋ยวนะจัดจัดจัดหนังสือก่อนจัดหนังสือก่อน หนังสือหรือซีดีวะเนี่ยคือมังงะมัน ปกติจะเป็นหนังสือนะ อ่ะ อ่ะอันนี้ให้มี ให้มีอยู่หลอมแหลมนะฮะ <laughs> ให้มีอยู่นิดนึง ส่วนตรงนี้จัดด้านนี้ดีกว่า ต่อไปเราสั่งของมาก็ต้องสั่งประมาณ ประมาณห้าชุดได้มั้งผมว่านะ โอ้โห เดี๋ยว ทำไมนิ่มเกลี้ยงขนาดนี้ เฮ้ย อาหารก็ขายดีนะเนี่ย ถามจริง อาหารขายดีมากเลยครับ แล้วห้องอาหารนะขายขายดีปะ โอ้โห เดี๋ยวดิ ทำไมอาหารเราขายดีขนาดนี้วะน่ะ อืม ผมว่านะ ผมน่าจะต้อง ต้อง ซื้อของเพิ่ม ยับยับเลย โอเค วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม บ๊ายบาย